สวัสดีค่ะ รัฐเปิดเราชนะให้เงินเยียวยาโควิด-19 เช็คเลยใครได้ไม่ได้รับสิทธิ์เราชนะ เยียวยาโควิด-19 3,500 บาท แจก 2 เดือนค่ะ วันที่ 12 มกราคม 64 นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่า การคัดกรองผู้ที่ได้รับเงินบรรเทาทุกข์ 3,500 บาท เป็นเวลา 3 เดือนจากโครงการที่มีชื่อว่าเราชนะ ซึ่งเตรียมเสนอครม.วันที่ 19 มกราคมนี้ โดยผู้เข้าร่วมโครงการจะมีเกือบ 40 ล้านคนค่ะ ครอบคลุมผู้ที่ได้รับผลกระทบทุกภาคส่วน ซึ่งเกณฑ์คุณสมบัติของผู้เข้าร่วมโครงการจะเผยให้ทราบภายหลัง พร้อมย้ำระบบการลงทะเบียนจะไม่มีปัญหาเหมือนกับโครงการคนละครึ่งอย่างแน่นอน สำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์สมัครเราชนะ สามารถลงทะเบียนผ่าน www.raochana.com ซึ่งจะแจ้งวันเวลาลงทะเบียนให้ทราบชัดเจนอีกครั้ง หลังครม.อนุมัติ โดยจะมีแจกเงิน 2 เดือน คือกุมภาพันธ์และมีนาคมนะคะ รายละเอียดการสมัครไม่ยุ่งยากเหมือนเราไม่ทิ้งกันนายกฤษดาจินะวิจารณะ ปลัดกระทรวงการคลังกล่าวว่า โครงการเราชนะทางรัฐบาลจะดูแลตรวจสอบ ว่ากลุ่มคนใดอยู่ในเกณฑ์ที่ควรได้รับหรือไม่ได้รับ เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดจนนำไปสู่การร้องเรียนเหมือนที่ผ่านมา สำหรับผู้ที่เข้าร่วมโครงการเราไม่ทิ้งกัน หากมีการพิจารณาแล้วพบว่าผ่านเกณฑ์ก็สามารถเข้าร่วมโครงการเราชนะได้เลยค่ะสำหรับผู้ที่มีคุณสมบัติไม่สามารถเข้าร่วมโครงการเราชนะ ทางนางสาวกุลยาตันติเตมิตรรักษาการผู้อำนวยการสำนักเศรษฐกิจการคลังสสค.เผยว่า กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ได้รับการดูแลอยู่แล้วประกอบด้วย 1 ข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจจำนวน 3 ล้านคนค่ะ 2 ผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมจำนวน 11 ล้านคน ยกเว้นผู้ที่อยู่ในมาตรา 39 และ 40 นะคะ 3 ผู้ที่มีรายได้สูง ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างพิจารณาคุณสมบัติ โดยอาจจะประเมินจากฐานเงินเดือน และบัญชีเงินฝากธนาคารนะคะ กลุ่มที่จะได้รับเงินเยียวยาต้องเป็นกลุ่มอาชีพอิสระ หรือเกษตรกรที่เคยลงทะเบียน กับกรมส่งเสริมการเกษตรอาจจะต้องมาลงทะเบียนใหม่ และจะช่วยเหลือพร้อมกันในรอบเดียวในหลักการ จะช่วยกลุ่มที่ได้รับผลกระทบเหมือนมาตรการเราไม่ทิ้งกันครั้งก่อนนั่นเองค่ะ ส่วนผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการ 14 ล้านคน จะได้เข้าร่วมมาตรการอัตโนมัติเลยนะคะ โดยไม่ต้องลงทะเบียนขณะที่ผู้ที่เคยเข้าร่วมมาตรการของรัฐมีแอปเป๋าตังอยู่แล้ว คลังจะดึงข้อมูลเหล่านั้นค่ะมาพิจารณา ถ้ามีรายได้เกินเงื่อนไขที่กำหนดจะถูกตัดสิทธิ์นะคะ ทั้งนี้ผู้ที่เข้าเกณฑ์จะได้รับเงินอัตโนมัติผ่านแอปเป๋าตังโดยไม่ต้องลงทะเบียน ขณะที่ผู้ผ่านเกณฑ์แต่ไม่มีฐานข้อมูลในแอปเป๋าตัง จะได้รับเงินผ่านพร้อมเพย์นั่นเองค่ะ หรือสรุปง่ายๆค่ะ ผู้ที่เข้าข่ายได้สิทธิ์ลงทะเบียนเยียวยาเราชนะมี 3 กลุ่มแรกคือ 1. อาชีพอิสระ 2. กลุ่มลูกจ้างรายวัน และ 3 กลุ่มเกษตรกรนั่นเองค่ะ ใครที่ได้สิทธิ์รอบที่แล้วจะต้องตรวจสอบสิทธิ์อีกครั้ง เพื่อรักษาสิทธิ์ ส่วนผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการ คือบัตรคนจน 14 ล้านคน ได้รับสิทธิ์อัตโนมัติโดยไม่ต้องลงทะเบียน ส่วนผู้ที่ไม่ได้สิทธิ์รอบนี้ได้แก่ ผู้อยู่ในระบบประกันสังคม ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ และผู้มีรายได้สูง ที่รัฐบาลจะมีมาตรการอื่นมาเยียวยาต่อไปค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอความชัดเจนจากครม.ที่จะประชุมในวันที่ 19 มกราคมนี้ จะอนุมัติรายละเอียดและหลักเกณฑ์การลงทะเบียนออกมาอย่างไรนะคะทุกคน ฝากกดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้ช่องกันด้วยนะคะ